ข้อ 18 ครับ สปริงอันหนึ่งแขวนอยู่ในแนวดิ่ง โดยมีมวล 1 กิโลกรัมผูกติดที่ปลายอีกด้านหนึ่งโอเคนะครับ นี่คือเพดานนะ อันนี้คือสปริงนะครับ เมื่อทำให้สปริงเกิดการสั่น ปรากฏว่ามวลที่ผูกติดอยู่นั้นมีการสั่นแบบ simple harmonic ด้วยคาบการเคลื่อนที่พายส่วน 5 วินาที อยากทราบว่ามวล 1 กิโลกรัมนี้จะยืดสปริงออกได้กี่เมตร อันนี้ผมตีความว่าตอนแรกสปริงยาวอยู่แค่นี้นะครับ แล้วพอถ่วงมวลสปริงก็ยืดออกมานะครับ ยืดออกมาจากเดิมเนี่ย ระยะ x โอเคนะครับ แล้วถามว่ายืดได้เพราะอะไร เพราะว่าแรงน้ำหนักของมวลก้อนนี้นั่นเองโอเคนะครับ คือแรง mg นั่นเองเป็นตัวยืด ทีนี้เขาให้คาบมานะครับ ปรากฏว่าคือพายส่วน 5 วินาทีโอเค คาบการสั่นนั้นก็คือคาบเท่ากับ2พาย รูท m ส่วนด้วย k นะครับ คาบก็คือพายส่วน 5นะครับ เท่ากับ นี่คือ2พาย มวลคือ 1 กิโลกรัม k นี่ไม่ทราบนะครับ พายตัดพายไปได้เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ1ส่วน5ใช่ไหมฝั่งนี้1ส่วน5นี่2ผมย้ายลงมาเบ็ดเสร็จนะครับได้เป็น1ส่วน10เท่ากับ square root ของ1ส่วนด้วย k แสดงว่า k ก็คือ 100 ใช่ครับ นิวตันต่อเมตร เอาละทีนี้ต้องการหาระยะยืด x นะครับ เนื่องจากตอนนี้เรารู้ค่า k แล้วนะ ระยะยืดนะครับ ถามว่ามันยืดจากอะไรก็คือ mg เป็นตัวยืดจากสูตรว่า f นะครับ เท่ากับ kx ใช่ไหมแล้ว f ก็คือ mg นั่นเองเป็นตัวยืดนะครับ kx m คือ 1 กิโลกรัม g คือ 10 พอนได้ 10 ใช่ครับ เท่ากับ 100 นะ x แสดงว่า x นี่ก็คือ 0.1 เมตรนั่นเองโอเคนะครับ